น้องเล็กผู้ถูกลืม ในครอบครัวหนึ่ง หลังจากแม่เสียชีวิตไป ท่านได้ทิ้งมรดกไว้เป็นสวนผลไม้กว้างใหญ่ นับพันต้น ทั้งทุเรียน มังคุด มะม่วง ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์เต็มไปหมด พี่ใหญ่และพี่รองต่างถกเถียงกันเสียงดัง ว่าใครจะได้สวนมากกว่า ใครควรได้ต้นที่ออกผลมากที่สุด ทั้งสองต่างอ้างว่าตนทำงานหนักกว่า จนสุดท้ายก็ตกลงแบ่งสวนออกเป็นสองส่วนชัดเจน ต่างคนต่างทำของตัวเองไม่ยอมช่วยเหลือกันอีกต่อไป ส่วนน้องเล็กเป็นเพียงเด็กที่ไม่มีใครใส่ใจ พี่ๆพูดว่า เองยังเด็กไม่ต้องแบ่งมรดกหรอกไปทำมาหากินเองเถอะ น้องเล็กได้แต่นั่งเงียบไม่โต้เถียง แต่ในใจกลับไม่โกรธเคือง เขาเพียงคิดว่า ถ้าไม่ได้ก็จะลงแรงสร้างเอง นับจากนั้น พี่ใหญ่และพี่รอง แม้จะได้สวนกว้าง แต่เพราะต่างคนต่างหวง ต่างคนต่างเอาเปรียบ คนงานก็หนีหมด ผลไม้ในสวนขาดคนดูแล โรคแมลงระบาด ผลผลิตลดลงทุกปี ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องก็ตัดขาดไปด้วย ส่วนน้องเล็ก เขาเริ่มจากที่ดินเล็กๆ ริมทาง ปลูกต้นไม้ไม่กี่ต้น ลงแรงด้วยความเพียร ดูแลอย่างเอาใจใส่ ที่สำคัญเขาซื่อสัตย์กับเพื่อนบ้านและคนงาน จึงมีคนช่วยเหลือมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผลไม้เก็บได้ เขาแบ่งปันให้คนรอบข้าง จนชื่อเสียงด้านน้ำใจและคุณภาพผลไม้ของเขาเลื่องลือออกไปไกล ผ่านไป10 กว่าปี สวนเล็กๆของน้องเล็ก กลายเป็นกิจการใหญ่โต มีโรงงานแปรรูปผลไม้ มีพ่อค้าจากต่างแดนมารับซื้อส่งออกไปทั่วประเทศ ขณะที่พี่ใหญ่และพี่รองกลับประสบปัญหาหนี้สิน สวนที่เคยได้เป็นมรดกมากมาย กลายเป็นป่ารกร้าง วันหนึ่ง พี่ใหญ่และพี่รองหมดหนทาง จึงต้องมาหาน้องเล็กด้วยใจอับจน น้องเล็กมองพี่ๆที่ครั้งหนึ่งเคยผลักไสตน เขายิ้มแล้วกล่าวว่า ถึงวันนั้นพี่ไม่ให้สวนกับฉัน แต่สิ่งที่แม่เคยสอนไว้คือ พี่น้องต้องไม่ทอดทิ้งกัน วันนี้ถ้าพี่ลำบาก ฉันก็ยินดีที่จะแบ่งปัน แล้วเขาก็ยื่นมือช่วยเหลือพี่ๆให้กลับมาตั้งตัวได้อีกครั้ง มรดกที่พี่ใหญ่และพี่รองแย่งกันอย่างเอาเป็นเอาตาย กลับไม่อาจรักษาไว้ได้ แต่ผู้ที่ไม่ได้อะไรเลย กลับสร้างความมั่งคั่งด้วยความเพียรและความดีงาม แท้มรดกที่ยั่งยืนไม่ใช่ทรัพย์สินที่ตกทอด แต่คือคุณธรรมที่เราถือไว้ในใจ ขอบคุณครับ